เมื่อทายเอาอ้อ,อมเฮือนเจ้าเนีเอ้อแม่สาเพิ่อนอยากเห็นว่าตูที่เจ้าอนามัยแล้วนะจะเอาไปใส่ให้ได้ห้าคลิปเดิมืัอนี้ <c oughs> ะนะคู่เข็นเอาได้พี่น้องห้าคลิปเดิมคอนสิ่าเบิง <c oughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้องมูเพื่อนมือทุกคนเนาะบวชิอยู่ทางฟังลาฟังไทยหรืออยู่ต่างประเทศเนาะโดยมือนี่แสงกันยังอยู่ตูบน้องนางน้อยพ่เนาะอยู่เฮอน้องน้อยพ่สบายดีสบายดีนั้งใหญ่ลูกสบายดีลูกชายคอยเห็นหน้าแล้วยักหัวน้องทงเนาะเอฟซีว่ามีกระเป๋าเป็นอย่างบะไซเงินเอฟซีบอก เขาลงหยาดใส่เดี๋ยวม่าเอ่อเอฟซีน้องธงฝากครัวมาบอกว่าน้องธงมีกระเป๋าหันพายอยู่ตลอดเป็นอย่างคือเอาเงินใส่ทงส่งเขาลงไปหยาดใส่ธงธงลงหยาดใส่เป็นจังแดล่ะคือว่ามันเฮียเฮียอะไรได้คืนแล้วได้คืนเราได้คืนละเนาะภพยเก็บได้นั่นทั้งทั้งผูม่อมไปหมดม่วมาเลยได้เก็บกันเลยม้อ แม <Man. S 2> นี่เนาะเป็นเขียนตัวหนังสื้อใช่ไหมแตกกันออโดยนี่เนาะ,นนะได้คืนละเด้อเงินของน้องธงเงินเพื่อนเฮดเฮียเมื่อวานนี่นะก็ขอบใจทางผู้เพื่อนเก็บได้เนาะเพื่อนน้องมาส่งคืนน้องธงเพื่อนทั้งให้แล้วก็ทั้งเก็บเงินได้แบบเพื่อนให้เจ้าส่งเถื่อนที่ฮันธงโดย เป็นยังไงมาจากใคทางนี้มีบ่น้องน้อยเจ้าชีเห็ดนั้นลาวตากผ้าเจ้าชีเห็ดยังเห็ดฮาวตากผ้าให้น้องเหรอแม่ผาไอทงเข้าไปเอาเด้อต้องมีออัันรกยู่เทิงคุณเทิงใส่คุณทางออกคนเด้ทางออกคนแม่ว่าน้องน้อยให้เจ้าหันเห็ดให้น้องเพิ่นเด้อคอยหันชีเป็ยิบเครื่องให้ลูกค้าก่อน Nàng kim mà em một cái gì. Bin lệ đàn nông nói. Dạy ký bóng. bộ Được nhao. con có bộ Ao con nhao. bộ có nhao. Ao có nhao. Ao con nhảy thế đi Ê thùng có nhao. đấy, Ê thùng Thả có ngân Ao có nhao. có nhao. Ao có nhao. Ao có nhao. Ao có nhao. 2 có ยังสองสามมื้อเงินเดือนยังบอกอดไปก่อนอดไปก่อนมันเกิดผู้ใดบันที่เท่าไรโบ้โบ้โบ้แต่เผื่อยังได้เค้กคนน่ะว่าไม่ดูมันเกิดเมื่อใดโบ้หูจะกินหูแต่อยากกินหน้าเจ้าคุณเป็นยังหน้าเจ้าเด็ดปากกระเตปากกระเตพูดเอาเจ้ากระวังนี่ปากกระเต ขูดเห็นคนงามเลยขูดตอนน้องไฟกับเด็กพี่คนงามเอาเคก้อนใหญ่มาเลยมาน้องหน่อยเอาแซมนี่ก็ได้ตีแซมนี่แล้วก็เอาเทียนใส่เหลี่ยมหนึ่งทางการยังได้แซมนี่เนาะยังซ้อมกระตุกกินมืดบอสแซมกระตุกเอาแซมนี่เอาแซมนี่เอาแซมนี่ซซมนั่นบอ มีเนาะเพิ่นวงฮู้ไว้เอาเอาซ้ำนี่เอาซ้ำวงเนี่ยวะซ้ำละว,วงหั่นกับก้อนละแส้นปายเอาก้อนเจ็ดสิบมันก็ได้นะก้อนเจ็ดสิบน่ากินสองเอ้นน่องมาให้ไอ้ทงกินน้ไนนำได้ให้ทงซื้อให้ซื้อซื้างเลาคนนี่ไหม <laughs> <laughs> โอ้แต่ว่านางน้อยเพิ่อนยังเห็ุวันเกิดเนาะมันยังเห็ุวันเกิดแฮปปี้เบิร์ดเดย์แต่โบฮู้ว่าวันเกิดหันมือใดแฮปปี้เบิร์ดเดย์วะนางน้อย ฮองเป็นยังบ่เพลงแฮปปี้เบรดลองฮ้องมันดู <laughs> ห้องมดูแฮปปี้เบรดทูยูเป็นเป็นอยากเป่าเค็กเนาะแฮปปี้เดทูยูคำคำมันองจังคือต้องมืดนหนึ่งบอจังเป่าคือเนอะมันต้องมืดแล้วก็มอดไฟน้ำบอลหรือบอมอดมอดแล้วเปิดบ่ได้ <laughs> เซลิเซียมันเปิดได้อีกเปิดได้นนนนแฮนด์ทีเวอร์ทูยูแน่ตัวไม่ไหอ่อยากได้เค้กมันเกิดผลมาจังไห้ไอ้ธงซื้อให้ไอ้ธงผ่านมาทาเงินเดือนออกอันนี้บม่มีเงินทาเงิน Youtube ออกเงินเดือน Youtube นั่นแหละเงินเดือน Youtube ออกสโนี่ฮักไว้ในเด้อ หัก,ห<า>กไว้หักไว้ซื้อไม้กันซันซื้อไม้ก็ได้บุซื้อไม้กันซันเอาไม้ก่อนก็ไดเ้เอา,เอาไม้กันซันก่อนก็ได้พอมันมันยังมาซันเอยพี่น้องยังบาลายตา <laughs> เอาไม้ก่อนก็ได้เสียงมันจังซัดแจ๋วอคอยส่วนใหญ่ค่อยก็ยังใช้มือกันซันเห็นบอนี่นนคอยใช้มือกันซันนี่ บางเทื่อะใส่ไม้ใส่ไม้แล้วมันซาแบบมันบปวดใจเฮานะใส่มือนะบุบะบุบะไปรูดห้อนบ่นงางาน,น้อยเจ้าเฝ้าเงานมืดมืดเลยเจ้ามัอนี้เฝ้าแทนเจ้ากับปาินทบอนางน้อยเราอยู่ท่าฮับแขก <laughs> บางเทถอมีแขกมีคนเขามาหาเราไปไปไดิแขกไปบ่ได้หรอ อืมไผยกลับไปบ่ได้ครับหนังน้อยเราปาเงินบ่ได้หนังน้อยเนาะต้องออกเคลื่อนไันพี่แจกินได้อแดเกาะอันนั้นนะกินดีๆบ่ได้ว่าอันดีๆให้กิ่นไหมมีให้กินบ่กินจังแหนบบนี้บ่มึงบ่ดีจังั้นนะบ่เนี่ยเอาหั่นกะลาว่าแล้วจกกินกลางๆมันแกระอันนี้เมี่ยนเด้อลูกเด้อเอาถุงมาเมี่ยนเก็บเมี่ยนจกเกลือเด้อ <laughs> Ngay kiếp cái sọc tung mày thùng nọc bên đây nít sẽ pound nữa để sân nít hùng pound tung mày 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 thùng mày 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 อยากให้ไอ้ธงเอาพาอีกอันนี้เดบออยากได้บาเขียกเจอกันเ่ากับน้องจเจาะเบาอ้าวไพนันมาทงเป็นไพนันมาเบิงดูค่ะคือบีบพิลึกแท้มีอันดีๆเด้อนางน้อยอันนี้นะมันคือเปื่อนเพนะ กินดีๆเนะี่ยนางใหญ่แซ่บบอกินแบบนั้นใหญ่เป็นอยากได้ของขวัญยังได้เนาะอ๋อไอทองเราใจปั้มเนี่ยเราชิซื้อให้ว้าบางดูอยากได้อย่างอีละอยากได้กระโปรงอยากได้กระโปรงอยากนุ่งกระโปรง <laughs> ไอทองมีเงินซื้อกระโปรงไอเพิ่นอยู่บ่เบิง่งก่อนถ้าว่ามีก็บชิซื้อให้อยู่เนาะแถวบุ๊มมีก็ ได้ได้เค้กนั่นแหละน้องนี่มันอยากได้เค้กมันบอแม่น้องมันอยากได้เค้กแต่เมื่อไรนี่อยากได้กระโปรงจูซี่เป็นนงมาซักกระโปรงนั่ะกระโปรงนัในแค่น้อเลื่อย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  ยังไ้มันงามบรุมันสวดออกมา,งงามนันบรามเนาะเป็นเนอะไเคลคือบอกในคลิปบาลีว่าน้องเงยเจ็บอ,อแล้วคือเดี๋ยวห้มเจ็บเป็นยังเจ็ยังันีใช่เตาอืมเตาอยู่ในเซเต้นัืมให้อะไรกับมเขี่ยมคมน่ เคียมคมเน่เคี่ยมคมเน่เก็บหมดตะปูลงอย่านค่ะี่นอกทางสลารพันึนเข้ามัสบายดีเด้อสลาเห็นหมดตะปูแล้วขาดแล้วพอน้องนาอยยังยังอะ่อยนึงจะยิ่งเล่นไหวะ่ะเอาระวังรวัเก็บเอาไว้เด็ทิ้งอยู่ที่ ได้บ่ได้บ่ได้บ่เเลยไปก่อน่าี่เนาะตอนนี้เสงกะสิได้กลับก่อนพอ่าลูกค้าเพิ่นเลงเครืองเนาะจะได้ปะนงทงไว้นี่อยู่กับนงนางใหญ่เด้อเจ้าอยู่ด้ากันเด้อสองคนเจ้านะนังน้อยเราไปนั่นกับเวลาแล้วเอาเี่ยวเี่ยวไปหากินข้าวกันจไปกินข้าว เพราะว่าค่อยหันสีออกเมื่อลูกค้ากับเจ้าเลงเครื่องต้องไปตัดเครื่องให้เขาก่อนทเทือเอได้เงินโดยได้จะคลิปแล้วเจ้ามื่อไงกันที่ <c oughs> คลิปเดียวคลิปเดียว <c oughs> ที่หาถ่ายหลายอย่างอยู่ฮะเมื่อถ่ายเอาอ้อมเฮือนเจ้านี่เด้ออ่าแม่สามเพิ่อนอยากเห็นว่าตูที่เจ้าอนามัยแล้ยวฮะนะเจ้าเอาไปใส่เมื่อนี้แม่อันนั้นเมื่อนี้แม่บุญเพิ่น โทรให้มาพี่ก็เลยมาแม่บุญโทรให้มาโ <c oughs> ทรให้มาเอาเงินค่ะ <c oughs> <c oughs> อานาคันเจ้ากินเข้าแล้วเจ้าบอ,บอมาหาดางน้อยกับคันเจ้ามาืองเฮือนหรือบ่าตนแรงเจ้ากระฮิตอ่าคลิปอีกคลิปหนึ่งอ,อนามัยเฮือนหันให้แม่เพื่อนเบืองเพื่อนอยากเห็นเพื่อนว่าบอกน้องธงไทยรอบๆบ้านให้เบิองแน่ว่าบอกว่าเป็นซ้ำใดแล้ว แล้วกระตที่ว่าเพื่อนบอกให้สาแสงไปเบิ่งให้น้องทงค่ะมีอันโตอันใสใส่ปวกมันเป็นผงๆผนะมันบบมีมันมีแต่โตสีเอาอยู่ลาวนี่นะมีแต่แบบสีดแล้วกระตอันตอันที่ว่าเล่าว่าว่าสีดใสกระเจโตฮูบเล่าให้เบิง่งหันกระโบมีมีแต่โตสีเหลืองโตโตสีหัวหัวนอดเมียงหัวยังเป็นเมียงะนะมันก็แบบเดียวกันหรอ,อวะโคละแนว โตเราว่าหันราคาอยู่บ้านเราหันเราว่าซ้าบาทแต่ว่าอยูเล่าเนี่ยมันบบมีมันบบมีแล้วบันนี้โตนโต้คอยว่าอันสีเหลืองหันราคามันสี่ห้าสิบบาทแล้วอยู่พี่นะแล้วมีแต่โตสีเหลืองหันอ่ะคอยบอกเราอยู่ว่ามันบบมีมันมีแบบนั้นตัดคลิปลงหรอบอแม่ฟงได้พังอือคอยชีกลับก่อนสะนะ ให้ได้ห้าคลิปเดิมืนันนี้นะหคลิปคู่เข็นเอาได้พี่น้องห้าคลิปเด้มคอนชิต่าเบิรง <5 S 1> ในให้ได้ห้าคลิปไปเห็ดอ่าไปตัดไม้มาเห็ดท้าวตาเครื่องให้นางน้อยนังใหญ่หนึ่งคลิปหนึ่งแล้วก็เมื่อเหอนก็ม,นนามาเห็ดอีกคลิปหนึ่งคลิปอันไมัยเฮือนได้บอก <c oughs> อันไม,ออมยอมเฮือนนะ เม like right? ้่ก็จะเมื่อคำไหลเมื่อคำไหลมันก็ไ่ได้เวียกเด้อโดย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 เมื่อก่อนบายเมื่อเดินนางใหญ่ลูกโดยอ่าเมื่อกี้หั่นตอนอ่อยวนเต่าบ่เมนอยู่บ้านน้องน้อยเนะ ไปเตทาทันดุหลายแล้วลึงแต่เว้าเตาเนาะที่จริงอยู่บ้านน้องนางน้อยหันโทรศัพท์สแสงมือแบตเตอรี่เนาะเราบอได้จบคลิปแล้วมาฮอนเฮือนมาซากมาจังคอยมาจบคลิปอยู่เฮือนเนาะกะ,ะแสงกะขอเขอ้าใจมูเพื่อนเนาะผูจีบาเพื่อนเขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเสแสงเนาะช่วงนี้กะตอบคอมเมนต์ซ่าในเด้อเนอะอาะเพราะว่าแสงกะถ่ายคลิปเนาะถ่ายหลายแล้วกะเวลามันมีน่อยเนาะ,ะแสงกะขอโทษขออภัยเนาะท้า่าตอบคอมเมนต์ซ่ากะ ขอ,ขอบใจหลายๆเด้อที่มาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเสาแสงเนาะโดยขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะซื้อได้ขายหมันค่าขายล้ำรวยเนาะปัสจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงโดยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคนสบายดีสบายดีเนาะ